สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเชฟทีปคนเดิมครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับแอดมินก็นำเรื่องราวของสองแสบนะครับแมวมหาเฮง จับหวยแม่นนะครับถือว่าแม่นอีกแล้วนะครับถือว่าเป็นงวดที่สิบเอ็ดติดต่อกันนะครับ งวดที่ผ่านมา หลายๆท่านอาจจะงงว่าเข้าตอนไหนเข้าอย่างไรนะครับ คือน้องจับสองรอบนะครับงวดที่แล้ว จับวันพระที่หกรอบแรกนะครับแล้วก็จับวันเข้าพรรษา รอบที่จับวันเข้าพรรษาเข้าสามตัวหน้ารางวัลที่หนึ่งอีกแล้วนะครับสำหรับดีเวอร์นะครับ ดีเวอร์ก็คือสามสีนะครับ แต่ที่แอดมินเสียดายนะครับก็คือเนี่ยครับ คือเลขเบอร์โทรศัพท์ที่คุณคนันส่งของมาให้น้องเนี่ยแอดมินก็คิดอยู่แล้วล่ะว่าน่าจะมีลุ้นนะครับเสียดายนะเกือบจะเข้าสามตัวเหมือนกันนะครับเพราะว่าลงท้ายด้วยสี่ห้าหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นสี่ห้าศูนย์ก็น่าจะได้สามตัวแตกเลยนะครับ เอาละครับงวดนี้จับวันพระนะครับวันพระที่ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ แอดมินก็จะให้น้องจับตัวเลขนะครับ ซึ่งหลายๆท่านนะครับก็อยากจะให้แอดมินให้น้องจับวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมด้วยนะครับเพราะว่าเป็นวันเกิดของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับแล้วก็เป็นวันพระด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันที่ยี่สิบแปดนะครับ แต่ณตอนนี้เรามาดูวันที่ยี่สิบเอ็ดกันก่อนนะครับ ว่าน้องจะจับได้ตัวไหนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวให้น้องเขา พร้อมก่อนนะครับ นี่ก็ นัวนัวนะครับนัวนัวตัวสีดำนะครับ นัวนัวนี้เขาก็มีความพิเศษนะครับตรงปากก็จะมีแต้มขาวนะหลายท่านก็น่าจะนะครับเป็นเขาเรียกว่าปากคาบแก้วนะครับ เอาละครับ มาดูกันว่าน้องจะพร้อมหรือยังนะครับ โอ้โหวาง ไม่ทันไรนะครับดีเวอร์จับให้แล้วนะครับ ดีเวอร์ขอสามตัว ท้ายของรางวัลที่หนึ่งนะลูกไม่เอาสามตัวหน้านะ ดีเวอร์เอาสามตัวหน้ามาสองงวดติดแล้วนะครับ เอาละครับตัวแรกของดีเวอร์นะครับเป็นเลขสามนะครับ จับครั้งที่หนึ่ง สามตัวบนนะครับ เอาละครับตัวที่สองดีเวอร์มาแล้วนะครับจับแล้ว จับสองมือด้วยนะตัวนี้น่าจะมั่นใจนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับตบละ ตัวนี้น่าจะมั่นใจนะเลขตัวที่สองเนี่ยนะครับ เป็นเลขหกนะครับได้หมายเลขหกนะครับตัวที่สองของดีเวอร์นะครับ เลขหกนะครับโอ้งวดที่แล้วนี่ก็น้องก็จับได้เลขหกนะ ที่ออกหกสองศูนย์ตัวหน้านะครับ มาดูกันนะครับตัวที่สามดีเวอร์นะครับ มาดูกันตัวที่สามดีเวอร์ เอาไหมเอาตัวไหนลูก มาเร็วตัวที่สามของ รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่ หนึ่งสิงหาคม ขอสามตัว ท้ายของรางวัลที่หนึ่งนะลูกไม่เอาสามตัวหน้าเหมือนสองงวดนะ แต่หลายๆท่านก็ได้นะสำหรับสามตัวหน้านะครับเพราะว่า เอาแล้วจับแล้วนะครับ ตัวที่สามนะครับมาแล้วนะครับ ตัวที่สามนะครับเป็นเลขศูนย์นะครับ ตัวที่สามน้องจับได้เลขศูนย์นะครับ อ้าวน้องจับต่อเลยนะครับ หันมาน้องจับต่อเลยนะครับ เป็น เลขห้านะครับก็ถือว่าเป็นเลขล่างของน้องนะครับ เลขล่างครั้งที่หนึ่งนะครับของดีเวอร์นะครับ อืม เอาตัวไหนลูก ตัวที่สองเลขล่างตัวที่สอง อึ๊บอึ๊บอึ๊บเอาแล้วคาบแล้ว คาบแล้วนะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับเมื่อกี้คาบติดปากมาแล้วนะครับ คาบติดปากมาแล้วตัวที่สองนะครับ นี่นี่นะครับเป็นหมายเลขเจ็ดนะครับ ดีเวอร์ตัวที่สองเป็นหมายเลขเจ็ดนะครับ เป็นหมายเลขเจ็ด ก็เท่ากับเป็นห้าเจ็ดนะครับเลขล่างของดีเวอร์งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เอาละครับ ก็เหลือนัวๆนะครับ เอามานัวๆลูกพี่เขาจับแล้วเหลือหนู มาเร็ว วันนี้ขอ ตรงๆนะลูก มา ดีเวอร์เขาจับให้แล้วสามตัว พี่ดีเวอร์เขาจับแล้วเหลือหนู มาเร็ว ขอสามตัวตรงๆ น่าจะชอบจับในตะกร้ามากกว่านะครับ ใส่ตะกร้าให้แล้วกันนะครับ เอาละครับตัวแรกนะครับ ตัวแรกมาแล้วนะครับอ้าวเดี๋ยวอย่าเพิ่งลุก เดี๋ยวขอเปิดดูก่อน เป็นหมายเลขเจ็ดนะครับสำหรับนัวนัวนะครับเอาละครับนัวนัวชอบด้วยนะครับสำหรับเลขเจ็ดนะครับ เดี๋ยวขอปิดก่อน จะได้ครบทั้งสิบตัวอ่ะอย่าเพิ่งลุกมาให้ครบก่อน เอามาเร็วคราวนี้มา ตัวที่สองเอาตัวไหนเอ่ย เอาตัวไหนมา อ้าวไม่เอาซะละ เอาละครับเขียนแล้วนะครับตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองของนัวนัวได้หมายเลขสองนะครับนี่นัวนัวชอบด้วยนะครับหมายเลขสอง นี่นะครับชอบ ชอบสองตัวเลยชอบทั้งเลขเจ็ด เลขสองนะครับ สามตัวปังๆนะลูกนะ อ่ะมาตัวที่สามลูกมา อืม ดีว่าหนูจับแล้วลูกครบแล้วลูกทั้งบนทั้งล่างเลยเดี๋ยวให้น้องเขาจับ นัวนัวเร็ว นัวนัวเหลือ ตัวที่สาม ตัวไหนเอ่ย จับไหม ไม่จับแต่พี่ดีเวอร์เขาจับนะ พี่ดีเวอร์มาอีกแล้ว มาเร็ว เอาละครับตัวที่สามกำลังเลือกอยู่นะครับ ตัวไหนตัวไหน ไม่เอา ตัวไหนเอ่ย เอาละครับเลือกแล้วนะครับตัวนี้นะครับ ตัวที่สามนะครับตัวที่สามบนนะครับนี่ นะครับเดินมาดูด้วยนะครับ ตัวที่สามบน เป็นหมายเลขสี่นะครับ เป็นหมายเลขสี่ นะครับตัวที่สามบนเป็นหมายเลขสี่นะครับ อันนี้นะครับของนัวนัวนะครับตัวที่สามบนเป็นหมายเลขสี่นะครับ เหลืออีกสองตัวนะครับอีกสองตัวนัวนัวจับเลยไหม จับแล้วนะครับตัวนี้นะครับ มาดูกันนะครับตัว สองตัวล่างนะครับสองตัวล่างของนัวนัวได้หมายเลขแปดนะครับ ได้หมายเลขแปดนะครับ อันนี้นะครับ ได้หมายเลขแปดตัวที่หนึ่งนะครับอันนี้เป็นตัวที่หนึ่ง มาดูตัวที่สองกันเลยนะครับจับติดต่อกันเลยนะครับตัวที่สองของนัวนัวนะครับ นัวนัวให้ตัวไหนโอ้ให้หมายเลขสองนะครับอุ้ยคาบเลยคาบขาดเลย นะครับ ให้ตัวที่สองนะครับก็สรุปแล้วนะครับ ก็ได้ครบแล้วนะครับเดี๋ยวให้รางวัลน้องนะครับด้วยอาหารเปียกนะครับ มาสรุปตัวเลขกันนะครับระหว่างที่น้องทานอ่ะกินเนาะ แอดมินก็จะติดแต่คำว่าทานนะครับ ระหว่างที่น้องกินอาหารเปียกนะครับ แอดมินก็จะ มาสรุปตัวเลขนะครับสามตัวบนดีเวอร์งวดนี้นะครับสามหกศูนย์ สามตัวบนนัวนัวเจ็ดสองสี่นะครับสองตัวล่างดีเวอร์นะครับห้าเจ็ด สองตัวล่างนัวนัวแปดสองนะครับเอาละครับก็สรุปแนวทางตัวเลขงวดของวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า กันไปแล้วนะครับ ส่วนวันที่ ยี่สิบแปด ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีหลายๆท่านก็อยากจะให้จับเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นวันครบรอบวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ณ ตอนนี้ก็ น้องก็ให้แนวทางครบสามตัวแล้วนะครับ เรื่องราวทั้งหมดเป็นการเล่าสู่กันฟังครับ ขอบคุณที่มารับชมครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ